มาครับ มาครับพี่น้อง ตำบักถั่ว บ่แซ่บมื้อนี้บ่รู้สิไปแซ่บยามใดพี่น้องตำบักถั่วนี่ของเข้ากันเลยครับ ปิ้งปลาทูฮ้อนๆครับพี่น้องกับตำบักถั่วหมู่เจ้าว่ามันสิเข้ากันส่ำใดแนวกินโบราณในตำนานเลยครับนี่ปิ้งปลาทูกับตำบักถั่วบ้านๆพี่น้อง มาครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมื้อนี้แซ่บแน่นอนครับ ตำบักถั่วบ้านๆสไตล์อีสานกับปิ้งปลาทูฮ้อนๆพี่น้อง คุยคำแรกก็รู้สึกว่ากลิ่นไอของอีสานบ้านนามาแล้ว อืม ข้อยคือตำแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ยอมกับเขานะครับมันแซ่บอีหลี ข้าวแลงครับข้าวแลง อืม ผมปิ้งแห้งๆเลยครับพี่น้องเพราะว่าหัวนี่ก็กินได้แล้วอืม อืมไว้ก่อนหัวปลาทู <laughs> กินซี้นก่อนครับพู้น โอ้โฮพี่น้องพู้นน่ะ โอ้เอาก้างออกก่อนสิหลงกินก้างพู้นน่ะ ป๊าดปลาทูโอ๊ยร้อนๆๆมาดูพี่น้องตาแซ่บส่ำใดผู้เจ้าว่า พู้นน่ะ เอาคำแล้ว อื้อปลาทูมันๆเนาะพี่น้อง ปลาทูมันเนื้อนุ่ม โอ้ย ข้อยแซ่บพี่น้องป้องปายข้อยเอ้ยข้อยแซ่บหลาย อืม ป๊าด คือแซ่บอยู่พี่น้อง อืมตำถั่วแม่แซ่บ ข้อยคือตำแซ่บให้แซ่บขึ้นแท้พี่น้อง อื้อ คำที่สองอืม อืมปลาทู อืม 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 อืมคือเข้ากันดีแท้ตำถั่วปิ้งปลาทูนี่ อืม อืม อร่อย เพิ่นว่าปลาทูมันแซ่บอยู่หัวเพิ่นว่าบ่แม่นดอก กรอบหมดเลยครับพี่น้อง อืม จกเข้ามือข้างนี้ดอก <laughs> อืม สุดยอดเลย แซ่บให้แซ่บขึ้น อ๋อ คุยคำยังไง อ้างพี่น้อง ตำบักถั่วบ้านๆอีสานบ้านนา แซ่บเป็นหายเลยอ้าว อืม บักถั่วก็กรอบ ปลาทูก็แห้มดีพู้นน่ะ อืม อืม แซ่บจ้ะ เอาข้าวมาใส่เอาข้าวมาใส่ มันจะขาดตอนเอาข้าวมา อืมอืม คุยคำนี้ลงไปอืมอุ้ยเฮียกับพ้องกันอ๋อ อืม ข้าวเหนียว <laughs> แซ่บไร แซ่บไรข้าวเหนียวออกจากกันอืมถึงน้ำตำทั่ว <laughs> มาครับมาอืม อ๋อพี่น้อง คำยังไงเลย ตำทั่ว อีสานบ้านนาปลาแดกกะนัว ปลาทูกะหอม มันดีเนื้อนุ่ม มันบ่เข้ากันมื้อนี้สิไปเข้ากันยามใดพี่น้องแนวกินอีสานคู่กันเลยนี่อือ อืม อืม บ่ อืม อืม อืมกินข้าวเหี้ยอยู่จะคอยไหม อืม คนปากกว้างไปเนี่ย อืม ปลาทูแซ่บตั้งหัวกับสิ้น อ๋อ ยังกินข้าวเหี้ยกันแต่คนเนาะ คุณน่ะ ครับครับพี่น้องมา ว้ายคำใหญ่จากข้าวเหนียว อืม อืม เข้าไปอีก แซ่บแล้วกินได้ๆ อืม อร่อยครับ ตำตัวบ้านบ้านเมื่อยเฮียอีกแล้ว มื้อเจ้ากินมื้อสุดท้ายมื้อใดตำบักถั่ว กับปิ้งปลาทูนี่มื้อเจ้ากินสุดท้ายมื้อใด แซ่บเป็นแซ่บ บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาตำแซ่บครับพี่น้อง ใส่บักกอกแหน่โอ้ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ คำสุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ปิ้งปลาทูร้อนๆจากเตา อืม ตามด้วย คุยตำบักถั่วคำใหญ่ๆ อืม คำสุดท้ายแซ่บหลายพี่น้องอืม แซ่บทุกคำครับพี่น้องขอบคุณครับที่รับชมครับอืมแซ่บแซ่บแซ่บ กินกันแค่